กระทรวงสาธารณสุขสั่งเจ้าหน้าที่ให้ความรู้ประชาชนในการป้องกันโรคตาแดงที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนหลังพบสถิติรอบ 8 เดือนนะคะมีผู้ป่วยแล้วกว่าแสนรายค่ะ นายแพทย์ณรงค์ สหเมธาพัฒน์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเตือนประชาชนระวังโรคตาแดงเนื่องจากเชื้อไวรัสมักระบาดในสภาพอากาศที่ชื้นแฉะเอื้อต่อการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสและติดต่อกันง่ายมากโดยข้อมูลสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรคตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 18 สิงหาคมทั่วประเทศมีผู้ป่วยแล้ว 115,255 รายเกือบครึ่งของเด็กเล็กและวัยเรียนทั้งนี้ได้เน้นย้ำให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ประชาชนในการป้องกันโรคตาแดงพร้อมแนะนำวิธีการป้องกันให้ล้างมือบ่อยๆส่วนคนที่ป่วยแล้วควรหยุดพักงานหยุดเรียนอย่างน้อย 3 วันและงดลงเล่นน้ำในสระ ด้านนายแพทย์ฐาปนวงศ์ตั้งอุไรวรรณจักษุแพทย์โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเปิดเผยว่าในช่วงนี้นะคะมีผู้ป่วยโรคตาแดงจำนวนมากทั้งเด็กและผู้ใหญ่โดยโรคตาแดงจากไวรัสที่ระบาดอยู่ในขณะนี้มี2ลักษณะคือโรคตาแดงที่เกิดพร้อมกับไข้หวัดและโรคตาแดงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเนื่องจากติดต่อสัมผัสใกล้ชิดกับคนที่เป็นโรคตาแดงมาก่อนส่วนใหญ่ผู้ป่วยมักจะติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำทำให้มีขี้ตามากและเป็นสีเหลืองหรือสีเขียวมักเริ่มเป็นข้างใดข้างหนึ่งก่อนและลามไปเป็นสองข้างอย่างรวดเร็วภายใน 1-2 วันบางรายอาจมีตาดำอักเสบทำให้เคืองตามากและมีแผลที่ตาดำชั่วคราวได้ค่ะ